ได้มีจิตศรัทธา ร่วมกัน ถวายพระพุทธรูป องค์พระปฐม3 องค์ ด้วยกัน ซึ่งเป็นปางเปิดโลก โต้ง พร้อมทั้งคณะ ศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย
นะโมสามจบก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ อิมัง มะยังภันเต พุทธรูปัง ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมัง พุทธรูปัง ปฏิคันหาตุ มหากัง ตีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย พระพุทธรูป สมเด็จองค์ปฐมต้น ทรงเครื่องจักรพรรดิ ปางเปิดโลก ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ซึ่งพระพุทธรูปนี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ ศีลกันแล้วก็พอ เอาโยมได้ใส่ศีลให้โยมก็ ร่วมบุญด้วย โยมมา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 ให้อาจารย์
โยมมาเลยโยมมา โยมมา
เอาพร้อมๆกัน
เป็นพานนะครับ
1 2 3
เอาหนึ่งสองสาม
สาธุ โต้ง พร้อมทั้งคณะ ศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย มีคุณพรชัยเป็นต้น ได้มีจิตศรัทธา ร่วมกัน ถวายพระพุทธรูป องค์พระปฐม3 องค์ ด้วยกัน ซึ่งเป็นปางเปิดโลก ภูราปริปุเรนติ
ด้วยบุญกุศลนี้ที่มาร่วมทำบุญวันนี้
สากรังเอวะเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกปติ
ที่ทำวันนี้
อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปา
มา มหาท้าวเวสสุวรรณ
จันโท
ขอรับผลบุญในครั้งนี้จงเป็นพระปัจจัย
ปนลโสยถามณิโชติละโสยถา
อุทิศแด่ เจ้ากรรมนายร่างกาย
อวิวัชชันตุสัพพะโร
อายุวันโนสุขังพลังวิชาวิปัง
โค วินาศ
ขอทุกวันนี้แด่คุณพ่อและแม่คุณบิดามารดา
ตุมานเต ภวัต
เจ้ากรรมนายเวร
วันต รายโย
เทวดาคุ้มครอง
สุขีติ พายุโกภวะอภิวาทนาสิ เลสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอ
ธรรมา
ธัมมาวัฏ
วั อันติอา
ันติอายุวันโน
โน สุขัง
สุขัง ภา
ภาล
ลังัโส
ง
อัตระโท สุกิโต พุทธศาสเนอโรโค สุกิโต โห อิสหัสสะเพ หิยาติปิสาอัต ลาทาสุกิตาวิลุณหาพุทธศาสเนอโลกาสุกิตาโห อิสหัสสะเพ หิยาติปิเต อัตรัตถา หาพุทธศาสเนอโลภะสุกิตาโหนทัสหัสสะเพหิยันติภิสัพพพุทธานุภาเว
อัต
สัพพธัมมานุภา
มานุภาเว
เว นะสัพพสัง
นะสานุภา
ฆานุภาเว
เวนัส
นะพุทธรัตนัง มรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภา
เว
เว นะปิฎกะ อิติสหัสธัมม คันธานุภาเวนะปิฎกันตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโลกาสัพเพเต พยาสัพเพเต อันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพ
อาเม
อวมังคลังวินาสันตุอายุวัฒนวัฏโก
ตะโก
สิริวัฏ
ตะโก
โกยสวัฏ โก วรวัฏโก
โก
วันนวัฏ
ตะโก
สุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขพยาเว
ลาโส
ลาโส
กา
กา สตุยุปัตถวา
วา
เนกาอัน ยาปิวินาสันตุยเต ยสายยะ ติตนังลาภังโสติ ภาคยังสุขังบาลังสิริอา
อายุจวันโน
โน
จะ
จะโพคังวุนเดียนจะยสวาสตวัต อาจาอายุจะเยวสิเทภวันตุเตภวตุสัพ พลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพ
พระสุทธานุภาเว
พุ ทธา เวนัส
ทาโส
ทาโส ทิ
ทิภวันตุเต
ภ วันตุเต
ภวตุสัพ
ตุสัพพมังคลังละ
พ ลังราคันตุสัพ
ขันตุสัพพเทวตา
ตาสัพพธัมมานุ
ธัมมา นุภาเวนัส
นัสทธาโส
ทา ทิ
ทิภวันตุเต
ภ วันตุเตภวตุสัพ
ภว สัพพมังคลังสัพ
พลังลาขันตุสัพพเท
ตุสัพพเทวตา
ตา
สัพพสัง
สัพ สังฆา
อานุ ภา
ภาเว
นาสัทธาโส
นัส ทา โส
ท
ทิ
ิ
ภวันตุเต
สาธุสาธุสาธุ
ด้วยพัน
นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ภัตตานิ
สังฆานิ
สะปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโณชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
สังฆทานิ
สะปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อามหากัง
ทีฆรตัง
ทีรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวาร
กับของบริวารทั้ง
ทั้ง ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ขอแก่ภิกษุสงฆ์
แก่ภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
ทั้งบริวารเหล่านี้
กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อเป็นประโยชน์
เพื่อเป็นประโยชน์
และความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ อรหังสัมมาลาเลย อรหังสัมมาเลย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวา มิ สวากขาโตภควตาธัมโม นะมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสัง โฆสังฆังนะมามิ
สาธุสาธุอนุโมทนาด้วยทีนี้ไปถวายอาหาร